น้ำพงโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
โดน สับประหลาดเล่นงาน
ยกขึ้นสูงยกขึ้นสูง
ไปแล้วครับไปแล้วสวย
โอ้สวยอยู่ เอา โอ้ โอ้ ใส่งามเหรอวะ
สวย
ของผมนะครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับของน้องพงได้ น้องพง สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ พบกันอีกเช่นเคยครับกับริมห้วยชาแนลนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมา อ่างปูไซนะครับอ่างปูไซ เห็นเขาบอกว่า มีปลาตะเพียน ปลากีสก เดี๋ยววันนี้มีทีเด็ดนะครับ ก็วันนี้มากับน้องพงษ์นะครับผม นี่น้องพงษ์นะครับผม ก็ นี่นะครับผม สาโทนะครับ เป็นกากสาโทนะครับผม ได้มานะครับ ก็กากสาโทที่ว่า ทิ้งแล้วนะครับใครมีก็ อย่าทิ้งนะครับ เดี๋ยว เราจะลองผสมกันนะครับผสมกับ นี่นะครับ เป็น ลำเขาก็พวกขนมปังนะครับขนมปังที่ ใช้ไอ้ทั่วๆไปนะครับตกปลานะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ใส่สาโท ชลบุรี
น้ำไปไหนน้ำ
น้ำไม่มี น้ำเน่า ใส่ลงไปเลย นี่เขาบอกว่ามันเด็ดนะครับดูเทหมดเลยเอ้า นี่
กลิ่นมาแล้ว
นี่นะครับ ลองคลุกเคล้าสักนิดหนึ่ง ไปแล้วพง นี่ครับน้องพงเราอีกแล้วครับ โอ้วัดเอาวัดเอาเลย
สวย
ของผมยังนิ่งอยู่เลย ยังไง
กินขั้นมาเลย
ว้าย เอาเลย โอ้ย นี่มาแล้วครับ มาเหมือนกันนี่นะครับนี่ ประมาณตัวแรกนะครับ ระยะ36นะครับผม ดูเซียนพงกันครับเซียนพงวัดปลา
วัดเบือด อีกแล้วครับปล่อยอีกแล้ว
โอ้โหไปไง
ปลานิลครับปลานิล
ปลานิลครับ โอ้ยปลานิล
สวย
โอ้สวยอยู่ กินรำด้วย
สี
ตะเพียนครับรอบนี้ปลาตะเพียน
โอ้โห มองแทบไม่ทัน
โอ้เอาละครับผมโอ้ สวยๆอยู่ นั่นรุดซ้ำคุบเอา เฮ้ย ปลาคุบปลาคุบ ไม่ใช่ตะเพียน เดินแล้วเดินแล้ว
เห็นกันนี่
เอา โอ้ โอ้ ใส่งามเหรอวะ
สวย
เลือดโตมงามเลยวะ เหี่ยงวะ
นั่น เอาเปรียบกันอีกแล้ว <laughs> สองขอ ไม่สนุก อืม นั่น
เราก็ได้เหมือนกันครับ
สวย
นี่อีกแล้ว
เฮ้ยพี่เจอ
โอ้
สวย
ไม่ใส่ยังไงแต่ว่า เอาเปรียบกันโพด
เอา
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นยกขึ้นสูง ยกขึ้นสูง
โอ้มันเกียร์กาเลยมันออกมาไม่ได้เลย
ยกขึ้นยกขึ้น
เอ้ย
ใจเย็นยกขึ้นยกขึ้น ตั้งขึ้นสูงยกขึ้นสูง
โอ้ เอาละ
น้ำพงโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
โดน สับประหลาดเล่นงาน
ยกขึ้นสูง
เอา
ยกขึ้นสูง ยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น
เอาไหม
โอ
โอ้โห้
เอาจับเอา
สุด
โชว์หน่อยครับโชว์กล้องหน่อยครับ
ยังไง โอ้โห หลุดปะวะ
พอแล้วทำอะไรกันแล้ว
หลุดไหม
โอ้สวยอยู่สวยอยู่ปลดเอาลง แก้วแก้วโอ้
แล้ว
เอาผงโดนครับ
นึกว่าสัตว์ประหลาด ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น
เอาลงเอาลง โอ้ สุดๆแก้ว
แจ๋ว
ดีนะถ่ายไว้ทัน ป่าสวนก่อนเลยเนี่ยนะ เอาเลยครับกินแล้วนะอยู่แล้วถอนแล้วนะ โอ้ โห มาแล้ว วันนี้เป็นวันของเขาจริงๆครับ เรายังไม่ได้วัดเลยนะครับ มาแล้วเว้ย
ตาดี
มาแล้วตัวใหญ่ด้วย
สวยด้วย
ใส่สวยใส่สวย โอ้ ก็โอเคครับเดี๋ยวก็เวลาบ่ายโมงแล้วครับเดี๋ยวจะมาสรุปผลงานนะครับกับ กากสาโทนะครับ มาดูของผมนะครับ โอ้นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ของนพงศ์ เรามาดูของนพงศ์นะครับ นี่ครับของนพงศ์ได้นพงศ์ได้เยอะกว่านะครับมีแต่ตัวใหญ่นะครับของนพงศ์วันนี้แพ้นพงศ์ครับ <laughs> นพงศ์ได้ปลานวลจันทร์ครับ โอเคนะครับ ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับริมห้วยชาแนลนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอ bye bye ครับสวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ